เก่งซื้อดินสอมา หนึ่งพันสองร้อย แท่ง นำดินสอมาใส่กล่องกล่องละสิบห้าแท่ง แล้วนำไปขายกล่องละยี่สิบห้าบาท เก่งจะได้เงินทั้งหมดกี่บาท ตัวเลือกที่หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย ตัวเลือกที่สอง สองพัน ตัวเลือกที่สาม สองพันสองร้อย ตัวเลือกที่สี่ สามพัน ข้อสอบคณิตศาสตร์ O-NET ป หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิเคราะห์โจทย์และแก้โจทย์ปัญหาได้ดังนี้คือ หนึ่ง หาสิ่งที่ต้องหาคำตอบเป็นอันดับแรกก่อน สอง หาสิ่งที่ต้องหาคำตอบเป็นอันดับที่สองว่าคืออะไร จากโจทย์เก่งซื้อดินสอมา หนึ่งพันสองร้อย แท่ง นำดินสอมาใส่กล่องกล่องละสิบห้าแท่ง สิ่งที่ต้องหาคำตอบเป็นอันดับแรกคือ เก่งจะแบ่งดินสอใส่กล่องได้กี่กล่อง หาคำตอบได้คือ หนึ่งพันสองร้อย หาร สิบห้า แล้วนำไปขายกล่องละยี่สิบห้าบาท เก่งจะได้เงินทั้งหมดกี่บาท สิ่งที่ต้องหาคำตอบเป็นอันดับที่สองคือ เก่งจะได้เงินทั้งหมดกี่บาท หาคำตอบได้คือ ในวงเล็บ หนึ่งพันสองร้อย หาร สิบห้า คูณ ยี่สิบห้า มีวิธีคิดดังนี้ ในวงเล็บ หนึ่งพันสองร้อย หาร สิบห้า คูณ ยี่สิบห้า เขียนในรูปการดำเนินการของเศษส่วนได้คือ เศษ หนึ่งพันสองร้อย ส่วน สิบห้า คูณ ยี่สิบห้า จะเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย คูณ ยี่สิบห้า หาร สิบห้า สิบห้า เท่ากับ สาม คูณ ห้า จะได้ หนึ่งพันสองร้อย คูณ ยี่สิบห้า หาร สาม คูณ ห้า ตัด หนึ่งพันสองร้อย กับ สาม ได้ สี่ร้อย กับ หนึ่ง ตัด ยี่สิบห้า กับ ห้า ได้ ห้า กับ หนึ่ง สี่ร้อย คูณ ห้า หาร หนึ่ง คูณ หนึ่ง จะเท่ากับ สองพัน ดังนั้นเก่งจะได้เงินทั้งหมด สองพัน บาท คำตอบของข้อสอบนี้คือ ตัวเลือกที่สอง สองพัน